สำหรับบุญกุศลนะครับที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะ จะสร้างนะครับในเดือนพฤษภานี้นะมีเรื่องอะไรให้แบบชวนทำบุญทำกุศลบ้างนะครับอ่ะมาดูผลลัพธ์กันก่อนบางคนบอกแม่ ช่วงนี้ความคิดเนี่ยมันตื้อๆว่ะอาจารย์นะไม่มีความคิดสร้างสรรค์ไม่มีครีเอทีฟนะแล้วก็ ทำอะไรเนี่ยมันก็ออกจะแป๊กๆนะอาจารย์นะครับเขาบอกงี้คุณเองเนี่ยลองไปสร้างบุญสร้างกุศลเกี่ยวกับการทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือบางคนบอกแหมพวกมูลนิธิได้ไหมอาจารย์ชาวเมถุนบอกมูลนิธิได้ไหมพวกปอเต็กตึงซื้อโลงนะ จะ ซื้อโลงให้กับคนที่ ไร้ญาติขาดมิตรหรือแม้แต่อันนี้เนี่ยร่วมที่จะสร้างโรงพยาบาลนะครับหรือว่าบางคนบอกแหมไม่ได้มีเงินเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะจะไปสร้างได้ไงเขาบอกว่าหลักหน่วยหลักสิบเนี่ยก็โอนไปร่วมสร้างโรงพยาบาลได้ดีหมดนะครับไม่ว่าจะเงินมากเงินน้อยผมก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะสำหรับคนที่บอกว่าโหช่วงนี้เนี่ยนะอุ้ยหยิบผิด <laughs> นะก็บอกว่าเฮ้ยช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยจะมีความสุขสักเท่าไหร่แหมเมื่อกี้ดันไปเฉลยไพ่ละแวบๆเขาบอกว่าไม่ค่อยมีความสุขว่ะจารย์นะมันเหมือนแบบ ทำอะไรก็ไม่ค่อยอินนะครับเอออยากมีความสุขนะเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยต้องเป็นผู้ให้นะเป็นผู้ให้ทั้งด้านในเรื่องของจิตใจนะทั้งด้านในเรื่องของอาจจะเป็นทุนทรัพย์นะเท่าที่เรามีนะครับไม่ต้องไปเดือดร้อนจนแบบโอ้ยเป็นเงินทองเยอะแยะมากมายนะครับไม่ต้องขนาดนั้นเนาะใจเย็นๆนะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยอาจจะต้องทำบุญเนี่ยเกี่ยวกับเด็กที่มีปัญหานะครับหรือว่าเด็กเล็กๆนะครับอาจจะเป็นพวกบ้านพักฉุกเฉินนะหรือว่าพวกบ้านเด็กอ่อนพญาไทนะครับหรือว่าเด็กที่โดนแบบทิ้งนะหรือว่าเด็กอะไรที่ว่าเอ่อเขาลำบากนะทั้งกายทั้งใจอะไรก็แล้วแต่นะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยช่วยได้ก็เป็นบุญกับตัวคุณเองจะทำให้คุณเองเนี่ยมีความสุขความเจริญนะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดเขาบอกว่าแหมจารย์ช่วงนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไม่ค่อยจะเอ็นดูสักเท่าไหร่หรือไม่ค่อยได้รับการช่วยเหลือสักเท่าไหร่นะครับนะอยากให้ผู้ใหญ่เอ็นดูนะอยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยนะมีจิตที่เมตตานะไปขายกุ้งขายของไปทำอะไรก็แล้วแต่นะผู้หลักผู้ใหญ่เห็นอกเห็นใจนะครับอยากจะช่วยอยากจะเหลือนะครับเขาบอกว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับเป็นสาธารณประโยชน์อ่ะอันนี้อันนี้พูดถึงนี้ก่อนแล้วกันนะไพ่เนี้ยผมก็จะมักจะตีความเป็นพวกใบมีดโกนเนี่ยไปถวายพระนะหรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเหล็กนะครับ เหล็กเนี่ยมันพูดถึงเอ่ออาจจะเป็นพวกไอ้ เขาเรียกนะพวกแปรงขัดห้องน้ำนะยาน้ำยา ขัดพื้นนะเราก็ไปช่วยนะครับขัดพื้นขัดอะไรขัดจุงขัดส้วมวัดเนี่ยนะครับนะเขาเรียกว่าบางอย่างเนี่ยเงินไม่มีก็เอาแรงเข้าแลกนะครับบางทีของที่วัดมีคุณเอาแรงเข้าแลกเนี่ยห้องน้ำเนี่ยมันเป็นจุดที่ บางคนเนี่ยใช้แล้วก็เมินหน้านะครับถ้าเราเนี่ยไปทำเพื่อสาธารณกุศลนะพระเข้าก็โอ้โหโมทนาบุญกับคุณนะญาติโยมที่ไปทำบุญที่วัดนะครับเขาก็โมทนาบุญกับคุณนะครับคุณทำในสิ่งที่มันต่ำที่สุดนะคนอื่นก็จะเมตตาคุณนะครับอ่ะชาวราศีเมถุนเนี่ยนะทำบุญในเดือนพฤษภานะครับใครมาดูคลิปนี้เนี่ยนะครับในวันที่สิบนะพรุ่งนี้ก็เป็นวันวิสาขะนะครับจะไปทำบุญทำกุศลอะไรก็สุดแล้วแต่แต่คุณเองเนี่ยดูคลิปนี้ก็สามารถทำได้ยันถึงต้นเดือนหน้าเลยทีเดียวนะครับอ่ะยังไงก็ขออนุโมทนาบุญกับชาวราศีเมถุนทุกๆท่านด้วยนะครับ